สวัสดีคนดูทุกคนนะครับอยู่กับผม Boyboy-TH นะกับเกม King god castle วันนี้มาอยู่กับวิธีผ่านด่าน Chapter 2-7 นะที่เพิ่งจะมาถึงนะครับโดยใช้ทีมนี้เลย วิกตอเรียนะใช้เป็นตัวหลักนะแล้วก็ ใช้เป็นสมบัติ นักล่าความกลัว รองเท้าแล้วก็หน้ากากภาพลวงตานะครับสมบัติประมาณนี้นะแล้วใช้เป็นออฟสมบัติเป็นพลังโจมตีนะครับก็คือดาบนะสีส้ม แล้วก็ใช้เป็นช่างตีเหล็ก15เลือด10นะครับ แล้วตัวละครสำคัญก็คือนี่นะครับอาชาร์เนอัดลูเนีย ไลก้าแล้วก็พาโทนะที่เรามาใช้กันในรอบนี้ลืมบอกไปนะครับเซตที่ใส่นะ ประดับอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเซต ป่าเถื่อน5นะครับ เน้นออฟหลักเป็น โจมตีพิเศษนะ damage พิเศษ ตามนี้เลยนะ ก็คืออัพเป็นขั้นฟ้าถึงขั้นม่วงขึ้นไปนะเนี่ย damage พิเศษ ลืมบอก อย่างอื่นก็ไอ้พวกนี้เอามาจากไอ้นี่นะ อย่างอื่นนะ ของคนอื่น ใส่ปนๆไป ไอ้ของซับยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ ของอันนี้ก็ของไอ้อะไรนะ คานัก อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ของนะไม่ได้ใช้ นะครับเซต หลักๆก็ ป่าเถื่อนประมาณนี้ ลืมบอก ถามว่ามันสำคัญยังไงก็คือ ในด่าน 2-7 นี่นะครับ ด่านนี้เลยนะการโจมตีของสัตว์ป่านะครับจะมี quest นะ ก็คือรอบที่5กำจัดนักแปรธาตุผู้บ้าคลั่งนะครับทั้งหมด ด้วยฮีโร่ที่มีป้องกันเด็ดขาดนะครับ ก็คือถ้าเราโดนโจมตีจนป้องกันเด็ดขาดหมดแล้วจะไม่สามารถทำ quest ผ่านได้เนาะ ประมาณนี้แล้วก็รอบ10กำจัด นักล่าที่แปลงร่างเป็นสัตว์ป่าทั้งหมดนะครับด้วย โดยการจัดวางฮีโร่ภาคเหนือนะครับ3ประเภทที่แตกต่างกันนะ ก็คือตัวนี้3ตัวที่เราเอามาเลยนะก็คืออาชาร์กเนอัด ลูเนียนะครับประมาณนี้ ก็คือตัวฮีโร่ภาคเหนือนะ แล้วก็ quest รอบ15นะครับ กำจัดผู้ล่าเหยื่อแห่ง กลางคืนทั้งหมดด้วยฮีโร่ที่สกัดอยู่ภาคกลางนะครับคือตัวละครหลักเรานะ วิกตอเรียนะครับเป็นภาคกลางก็คือใช้เป็น2ภาคนะครับในการผ่านรอบนี้ ก็คือภาคเหนือ3ตัว แล้วก็ภาคกลาง1ตัวนะครับถึงจะเสร็จ quest 2กับ quest 3นะ ไปแล้วเราไปเล่นด่านกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาเป็น อันนี้ด้วยกันชอบอันนี้สุด เราจะเล่นแบบสายฟรี 100% เลยนะแบบว่าไม่ใช้ Legacy พิเศษเลยนะ <laughs> F2P นะ ลืมอ่าน skill monster นะ monster ไม่ใช่ monster ธรรมดานะครับด่านนี้ หมาล่าสัตว์ต้องคำสาปนะครับ ก็คือจะมอบคำสาป5อันนะ ให้แก่ศัตรูที่สังหารตัวเองนะครับเมื่อใช้ skill แล้วจะสร้าง damage เวทมนต์นะครับที่ตัวเองมีนะ 1,900 แก่เป้าหมายแล้วมอบคำสาปให้3อันนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของด่านนี้เลยนะ เมื่อมีคำสาปครบ100นะก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเนาะ คือ ฮีโร่ฝั่งเรานะ เมื่อโดนแบบว่าโดนคำสาปไปเรื่อยๆจนครบ100นะจะกลายร่างเป็นหมาป่าเนาะ แล้วก็จะกลายเป็นฝั่งตรงข้ามไปเลย 100% นะสามารถกลับร่างคืนมาได้นะ <laughs> ก็คือเบียวเป็นหมาป่าไปเลยไปตลอดเลย แล้วก็เก่งเลยนะทั้งตีเร็วตีแรงเนาะ ก็คือด่านนี้ต้องจบมอนให้เร็วนะก่อนที่จะโดนคำสาปครบ100นะ แล้วนี่มันทำ damage เพิ่มด้วยนะ 1% ต่อคำสาป ไป ก็คือห้ามคำสาปครบ100นะประมาณนี้ แล้วถ้าเราคำสาปครบ100ทุกตัวละครที่ละ ในฝั่งของเรานะก็จะ การันตีแพ้ทันทีครับ เราใช้มงกุฎคมมีดกันไม่ได้นะไอ้คำสาปพวกนี้ เราเลยไม่ได้เอามงกุฎคมมีดมานะ โอเค ไม่ตกใส่ตัวดาวสูงสุดไม่เป็นไร นักแปลธาตุผู้บ้าคลั่งนะครับ จะมอบคำสาป10อันให้แก่ศัตรูเมื่อตัวเอง ที่สังหารตัวเองหลังจากตั้งสมาธินะเราจะมอบ damage เวทมนต์ที่ตัวเองมีนะก็คือ 5,600 นะ และมอบคำสาป5อันแก่ศัตรูทั้งหมดก็คือทั้ง skill ทั้ง map นะ แล้วก็ heal 15% นะ ของพลังชีวิตสูงสุดแก่พันธมิตรทั้งหมดนะ ก็คือเป็นตัวมอบคำสาป มันจะไม่ใช้มานานนะมันเป็นการชาร์จเหมือนเอียนอะไรอย่างงี้ ชาร์จเสร็จปุ๊บก็จะฮิวแล้วก็มอบคำสาปให้เรานะครับ ประมาณนี้ ไป quest เสร็จไหมโอ้ ทำไม quest มันไม่เสร็จกันนะ ป้องกันเด็ดขาดเรายังไม่หมดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้ มีตัวหนึ่งมีป้องกันเด็ดขาดหรือเปล่า แปลกทำไม quest ไม่เสร็จ แปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก quest ไม่เสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ของไปนิดหน่อยนะ โอ้แล้วมีตัวใหม่ตัวหนึ่งนะลืมอ่าน skill <laughs> ชาร์จไปฮิวไปตีไม่เข้า นี่ตัวใหม่นะ มือปืนกระสุนเวทมนต์นะครับจะมอบคำสาป8อันนะให้กับศัตรูที่สังหารตัวเองนะเมื่อใช้ skill และอัญเชิญหมาล่านะครับหมาล่าสัตว์ต้องสาป2ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะ หมาล่าสัตว์ ก็คือตัวเสกมอนอีกแล้ว ทีมงานคิดอะไรไม่ออกนะก็ใช้ตัวเสกมอนอีกแล้ว <laughs> ตั้งแต่ 2.5 2.6 แล้วนะมีแต่ตัวเสก แล้วก็มอบความเร็วโจมตีนะครับ 60% แล้วความเร็วเคลื่อนที่100นะเป็นเวลา3วิ ตัวเสกมอน อีกแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้ เสกมาแล้วเก่งเลยนะประเด็น มอนถึกมากเลือดเป็นแสน แล้วอันนี้ตัวใหม่นะ ผู้เก็บเกี่ยวแห่งสุสานนะครับใช้เคียวเชื่อเลยว่าเก็บเกี่ยว มอบคำสาป13อันให้แก่ศัตรูทั้งที่สังหารนะเมื่อใช้ skill จะเคลื่อนที่ไปยังศัตรูที่มีคำสาปมากที่สุดนะครับแล้วก็สร้าง damage เวทนะที่ตัวเองมีก็คือ 6,300 แล้วก็มอบคำสาป8นั้นให้นะ แล้วเมื่อได้รับ damage 20% นะจะของพลังชีวิตนะจะหลบซ่อนเป็นเวลา2วิก็คือหายตัวนะ ก็คือมันจะเดินไปหาตัวที่มีคำสาปสูงสุดแล้วก็หายตัวนะครับถ้าโดน damage แรงๆประมาณนี้โอเค สุ่มตัวนิดนึง เพราะว่ารอบ 10เราต้องทำ quest นะ ใส่ตัวละครไปนิดนึง ไหนก็นี่มาแล้ว ขยายกลุ่มมาแล้ว ได้ผ่านง่ายขึ้นนิดนึงนะ อันนี้ก็โอ้โหตัวเสก4ตัว เสกเยอะไปไหน โอ้ได้ประหารเลยนะโชคดีโชคดี โอเคประมาณนี้ นี่ไม่เปลี่ยนเป็นตัวซับแล้วกันจะได้เดินเร็วขึ้นหน่อยนะ เหลือตัวเสก2ตัวนะ ได้ประหารช่วย <laughs> ได้ออฟประหารมาช่วยได้เยอะนะ ทำให้ตีเร็วขึ้นหน่อยโอ้โห4ตัว โอกาส 25% นะตกใส่ดาวทอง ปึ๊บ โอ้ <laughs> โอกาส 25% ตกนะ ถือว่าดวงดีใช้ได้ skill ตัวใหม่ครับ นักล่าที่แปลงร่างเป็นสัตว์ป่านะ มอบคำสาป15 อันให้แก่ศัตรูที่สังหารตัวเองนะ ไม่ใช้ skill แล้วพุ่งไป ยังตำแหน่งที่มีศัตรูมากสุดนะก็คือ skill เหมือนมอสนะ พุ่งไปที่ ฮีโร่ฝั่งเรากองกันอยู่นะ แล้วก็สร้าง damage เวทที่ตัวเองมีนะ 8,600 แล้วมอบคำสาป10 อัน แก่ศัตรูทั้งหมดในเขต 5x5 ก็คือกระโดดเป็นหมู่นะ และรักษา 12% ของพลังชีวิตสูงสุด ของแต่ละตัวนะ คือถ้าเรากระโดดมาโดน2ตัวก็ฮิวเป็น 12 12 เป็น 24 นะ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราต้องวางตัวละครภาคเหนือนะ 3 ตัว นี่ตัวที่4 เอ้ย ตัวที่3 ก็คืออาชาร์ก แล้วก็ เนอัดแล้วก็ลูเนียประมาณนี้ ใส่ของนิดนึง ประมาณนี้ รอบที่5มันน่าจะผ่านนะ เพราะมันมี quest อะ มีป้องกันเด็ดขาดนะ ม้าเราป้องกันเด็ดขาดจะไม่หายเลย ทำไมมัน quest ไม่เสร็จงงมาก โอเค ไม่เป็นไร แล้วตอนมันกระโดดเราตัวละครเราสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะ <laughs> ใช้เป็นเนี่ยวิกตอเรียสามารถเคาน์เตอร์ได้นะ ก็คือแบบว่าตอนมันกระโดดอะ ม้าเราสามารถวิ่งตามไปได้นะ มันก็จะพุ่งชนแรงขึ้นนะครับ เมื่อมันเดินมันจะเติม mana นะ ถ้ามันไม่ได้เดินมันจะเป็นตีธรรมดา พอมาไอตัวนี้มันกระโดดปุ๊บอะนี่ไอวิกตอเรียเราจะได้ใช้ skill เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้เอาไป เนี่ยพอมันวิ่งเราก็จะมาวิ่งตามนะ ประมาณนี้นี่ เป็นตัวเขาที่เราสามารถเคาน์เตอร์ได้นะ ไอหมาโดดนี่ สามารถเคาน์เตอร์ได้ โอเค โอกาสเท่าไหร่ โอกาส 20% ตกใส่ <laughs> ตกใส่ดาวสูงสุดนะ 20% มาลองดูกัน ปึ๊บ อุ้ย 25% ก็ตกเลย 20% ก็ตก โอเค ดวงดีนะครับ ถือว่าดวงดีนะ โอกาส 20% ก็ตก ขอบคุณมากครับ ได้ดูดเลือดมานะ แล้วก็ป้องกันกายภาพ อุ้ย นี่สวยนะ ไอเนี่ยครับ ออฟประดับ 50% แก่ศัตรู3รายเนี่ย จำเป็นกับไอ วิกตอเรียมากนะ เราได้เติมมานาด้วย แจ่มมาก ได้ป้องกันเด็ดขาดใช้ได้ ประมาณนี้นะ ใส่เกราะป้องกันเด็ดขาดอีกแล้ว ประมาณนี้โอเค ไปมีตัวอะไรตัวใหม่ไหมไม่มีนะ ตัวเสก2ตัวตัวฮิว3ตัว โอเค ต่อจากนี้ตัวอีก3ตัวที่เราวางไว้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับไอ้พวก ไอ้อะไรเนี่ย ลูเนียพวกอะไรพวกเนี้ยอาชาเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะ quest ต่อไปต้องจัดการด้วยภาคกลางแล้ว รอบนี้เป็นตัวโดดนะ นี่พอมันโดดปุ๊บม้าเราก็จะวิ่งนะครับ skill ได้เร็วขึ้น ถือว่าเป็นตัวใส่เคาน์เตอร์เราเคาน์เตอร์ได้นะ ถือว่าแจมอยู่ โอเค สุ่ม skill สุ่มตัวนิดนึง ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถเคาน์เตอร์ตัวหายตัวได้ด้วยนะ ม้าเรา ตอน skill มันจะโดน damage 50% ใช่ไหม พอมันหายตัวมันก็ยังโดนสามารถโดนได้อยู่นะ ธนูมันจะล้นนะ เพิ่มความเร็วอยากได้ดาบอ่ะ นี่อยากได้ดาบได้ดูดเลือด ดูดเลือดก็ใช้ได้อยู่ อันนี้ตัวใหม่นะมาขาว ผู้ล่าเหยื่อแห่งกลางคืนนะครับ มอบ damage ไม่ใช่มอบคำสาป15 อันให้กับศัตรูที่สังหารนะ เมื่อใช้ skill และสร้าง barrier เท่ากับพลังชีวิตปัจจุบันของคุณนะครับ ก็คือถ้ามันเลือดเต็มเท่าไหร่1,200,000ก็จะเพิ่ม barrier 1,200,000นะ และพุ่งใส่ศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ6ช่อง และสร้าง damage เวทที่ตัวเองมีนะก็คือ 4,600 อะไรอะ4 ครั้งให้กับ ศัตรูทั้งหมดในเขต 3x3 ตามเส้นนะ อ๋อ ก็คือทำ4รอบเลยอะ 4,600 4รอบ ตัวแรงนะเนี่ย ก็คือรอบนี้เราจะไม่ ตัวหลักเราจะไม่ใช้พวกไอ้นี่เลยนะ พวกภาคเหนือนะ เราจะเปลี่ยนตัวนิดนึง เป็นตัวนี้นะไลก้านะ ตัวหลักเราจะเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าอะไรเราจะเอามานี่นะ ลดเกาะของไอ้ผู้ล่าเหยื่อนะก็คือมันจะสร้างเกาะตามเลือดที่ตัวเองมีอยู่นะ เกาะขาว เราใช้ไลก้านะในลดเกาะมันนี่ครับแปลงร่างนะ แล้ว skill มันจะสามารถลดเกาะได้นะครับ ประมาณนี้ ขายนี่ไปแล้วกัน ยังไม่ขายดี เก็บไปก่อนนะ แล้วค่อยขาย นี่ขายไปก่อน โอเค ประมาณนี้ ใช้ไปก่อน มันจะพุ่งไปหาตัวอื่นนะ ม้าเราก็เคาน์เตอร์ได้เหมือนกันก็คือวิ่งตามถ้าจะพุ่งไปไหนก็วิ่งตามแล้วก็ใช้ไรก้ารถก็ ประมาณนี้ <laughs> ทีมเรามีแต่สายเคาน์เตอร์นะ <laughs> เคาน์เตอร์มอน กระโดดไปไหนก็ตาม ประมาณนั้นอุ้ยได้ 50% นี่แหละ แต่ตัวละครครบแล้วดิ อยากได้ดาบมากกว่า ธนูเหรอ ธนูเอาก็ได้แต่บนไม่เอาไม่มีรวมแล้ว ประมาณนี้ พิทักษ์ ดาบเงินบวก2มาช้าไปหน่อยนะโอ้โหบวก4เลย ออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ยโจมตีบวก1ใส่ตัวรองไปแล้วกัน ประมาณนี้ แล้ว อัพดาวนิดนึง โอเค ประมาณนี้ quest เราเสร็จด้วยนะ ก็คือเสร็จ2 quest ก็คือรอบ10แล้วก็รอบ15นะครับ เสียดายนะไม่เสร็จรอบนี้เนาะรอบ5น่าเสียดาย โอเคไม่มีอะไรแล้วนะ เนี่ยพอมันกระโดดเราม้าเราก็ตามนะ <laughs> โดดแล้วตามโดดแล้วตาม ถ้าได้เงินบวก2มาเร็วกว่านี้น่าจะสบายนะ ตัวละครดาวเยอะเลย มาได้เงินบวก4ตอนรอบ16ก็ช้าไปนิดนึง วิ่งติดวิ่งติด <laughs> วิ่งติดไปนิดนึงไม่เป็นไร โอเคขออนุญาตรวมดาวนิดนึงนะ ประมาณนี้เนี่ยขายไปไม่ได้ใช้ โอเค <laughs> หายตัว หายตัวแล้วพุ่งไม่โดนนะ ต้องพุ่งจังหวะตอนที่มันมีตัวให้ชนนะครับแล้วจะโดนช็อตได้เหมือนกัน โอเคใส่อันนี้กระทาไปแล้วกัน นี่เพิ่มมาไปสักตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ใช้ ประมาณนี้นะ โอเคเร็วขึ้นมาหน่อยนะ โอเคถึงด่านบอสสักที เอาเป็นสมบัติอะไรดี หรือเอาอัพดาว ชุดก่อ ก่อไหม มันได้ก่อจากมอนนะ เอาก่อก็ได้ จะได้มียืนนิดนึง ประมาณนี้แล้วก็อัพดาวไป ถ้าพอเราไม่ต้องใช้แล้วนะ เอาแค่2ดาวพอ นี่ก็ไม่ต้องใช้มาก อันนี้ขายไปเลยก็ได้ นี่ขายไปเลย ขออัปดาวสักครู่นะ อันนี้มี skill อะไรป้องกันเด็ดขาดบวก6เอาไปใส่ก็ได้นะ วิธีการจะถอดของนะคืออย่างนี้นะ ให้ของตัวหนึ่งมีของ3ชิ้นนะแล้วอีกตัวหนึ่งมีของชิ้นหนึ่งนะประมาณนี้ ตอนรวมกันมันก็สามารถถอดของออกได้นะครับ ก็คือจะเอาเกาะออกนะ เกาะมันไม่ได้มี skill อะไร อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ให้ใส่นี่ก็เลยได้ ใส่นี้ ประมาณนี้ อันนี้ขายไป ก็พวกนี้ไม่ได้ใช้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โอเคไป อย่าลืมดู skill บอส ลูเซียนนะครับ ลูเซียน นักล่าคนแรกนะครับ เมื่อเข้าสู่สถานะจดจ่อนะ เป็นเวลา6วิ แพ้พอดี ยังไม่ทันได้อ่านเลย ยังไม่ทันได้อ่าน skill เลย skill บอสนะ ลูเซียนนะ นักล่าคนแรก เข้าสู่สถานะจดจ่อนะ เป็นเวลา6วินาทีก็คือแบบว่า skill charge นะ แล้วก็ลด damage ลง 20% นะ ลด damage ที่ได้รับลง 20% เป็นเวลา6วินะ หากหินแสงจันทร์อยู่ในสถานะปิดใช้งานจะสร้าง damage 14,000 นะ ให้แก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็มอบคำสาป100 นะ 100 อันให้ฮีโร่แบบสุ่มก็คือเราจะแปลงร่างเป็นการันตีเป็นแปลงร่างเป็นหมาป่าทันทีนะครับ ถ้าเราแบบว่ากำจัดไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้ อะไรนะ คิตตันไม่ได้ คิตตันสีแดงประมาณนี้ โอเค เมื่อกี้เราแพ้นะ เร็วเหลือเกิน ไม่ทันได้อ่าน skill เลย โอเค เริ่มใหม่ เมื่อมัน skill แล้วต้องทำ damage พิเศษเฉพาะการโจมตีพิเศษเท่านั้นนะ ถึงไอ้หลอดนี้จะปิดนะครับแล้วพอหลอด เราทำ damage พิเศษครบปุ๊บมันก็จะเลิกใช้ skill นะประมาณนี้ เนี่ยมันจะรับเฉพาะ damage พิเศษนะครับ ประมาณนี้ มันจะรับ damage พิเศษเท่านั้นนะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ